ลูกสาวใส่สร้อยคอด้วยนะสร้อยทอง
ไม่ทองนะ
จะพูดอะไรก็เกรงใจสร้อยทองด้วยเป็นไงเดินมาละ
อย่ามาคุยอยู่ใกล้นะเดี๋ยวฟ้าผ่า
ทองปลอม
อย่ามาอยู่ใกล้เรานะเมื่อกี้ตอนที่ฟ้าร้องแอบใช่ไหม
เออ ไม่ใช่ทองปลอมจิวจิวเวลรี่
วันนั้น วันนั้นเสื้อยืดเด็กได้นับได้กี่ตัว
สามร้อยกว่า เสียงดังดีมากเลยนะ
เออ
ปัง
โอ้ยลูกพอตัดก็วิ่งกันละอืม
โอ้ย เออ เอาไปนะ
มา อีกรอบจ้า
มาจ้ะพี่จ๋าวันนั้นรีวิวไปแบบไม่สะใจวันนี้แบบจัดให้อีก
ต้องเปิด
อากาศเย็นๆด้วยนะคะ
ต้องเปิดอีกรอบ โอ้ยสวยว่ะ
เสื้อยืดแฟชั่นแขนยาวหญิงนะคะลูกค้าคละไซส์บอกเลยงานใหม่งานสะอาด
ใหม่เหมือนเดิม
ผ้าเด้งผ้าเด้ง
ผ้าดีมากอุ้ยแพทดูตัวนี้ดิ น่ารักมากเลย
แฟชั่นไม่แก่ไม่โบราณงานคละไซส์นะคะใครคิดว่าตัวเองชอบพี่จัดได้เลย
ไซส์ปกตินะไม่ใช่ไซส์ใหญ่นะ
อืมไซส์ปกติแล้วงานสะอาดด้วยทุก
ไซส์ ไซส์เล็ก
คน
S M X S
เธอจะมาทำไมเนี่ย
ไปเลยลูก
อุ้ยได้จำนวนตัวเยอะด้วยนะวันนั้นน่ะได้กี่
นี่ทำงาน
เธอดูดิปูม่าตัวนี้
ตัวนะ
อืม
โอ้โหยากออกมาหน่อยสิ
ไซส์น้องแบบน้องผู้หญิง
ประมาณ
เซ็กซี่
ประมาณกำลังแบบ
อืม
ประถมอะ
<laughs> ประถม มัธยม
เอาเดี๋ยวนี้เด็กเขาตัวใหญ่นะ
โอ้ยร้อน
เออ แนะบอกก่อนว่าของไซส์เล็กนะคะ
คละไซส์เลยลูกค้าอะไร อ่ะ
H and M
เอช แอนด์ เอ็ม มิวมิว
อุ้ยผ้าใหม่อ่ะ
ผ้าใหม่ผ้าสะอาดนะคะ สวัสดีจ้า พี่พี่จ๋า ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะอุ้ยวันนั้นนับได้กี่ตัวนะยีไรได้กี่ตัวนะ ฮะ
อุ้ย
สองร้อยห้าสิบกว่าอุ้ยเยอะด้วยนะลูกค้าอุ้ยดูดิเห็นไหมป้ายห้อย
เนี่ย ไซส์แบบ
แฟชั่นแฟชั่น
ไซส์สาวๆ
ลูกค้า สาวๆหากันเยอะมากเลยนะ
อืม โคคาโคล่าอันนี้เอาไม่ใช่ เขาไม่ใช่โคคาโคล่า
อุ้ยเหมือนกันเลยสองตัว
มือมือหนึ่งไงแบบไม่ได้ใส่ไง
เอออุ้ยสามตัวติดเลยจ้ะพี่จ๋าสี่ตัวติดไปดู
แบบไม่ได้ใส่เลยนะเนี่ยแต่ว่า โอ้ยลูกค้าแบบไซส์เล็กเลยนะ ไม่ใช่สาวอวบนะอันเนี้ย
คละไซส์จ้ะ
อืม
ต้นทุนประมาณสิบเอ็ดบาท รีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ใหม่เหมือนเดิมเลย สวยด้วย เนี่ยป้ายห้อยเพียบเลย
งานคลาสไซส์อุ้ยพี่งานสะอาดเลยอะ
ผ้าสวยผ้าใหม่ป้ายห้อยเยอะดู เนี่ย
ป้ายห้อยอีกแล้วจ้ะงานคลาสไซส์ไม่ใหญ่นะคะพี่แฟชั่นไม่แก่ไม่โบราณ
มีแบรนด์ด้วยตอนนี้แก๊ป
แก๊ปก็มา บอกเลยงานมือสองนะผ้าสะอาดมีชัยไปกว่าครึ่ง
เนี่ยป้ายป้ายห้อยแกวะ ที่แพทก็ป้าย
ป้ายห้อยอีกแล
เรียกแมวไว้เธอ้
ว
อ๋อนก
เสียงดัง
ทำเหมือนเก่งมาก
อืม
ไล่ไม่ทันหรอก
ป้ายอีกแล้วจ้า
ป้ายห้อยอีกแล้วคุณพี่ดูดิ ไม่อ่ะ งานดีอ่ะคือดี
เนี่ย อุ้ยไซส์แบบ
ดูป้ายห้อยอีกแล้วป้ายห้อยหลายตัวมาก คน
ป้ายบานเลยเนาะรอบที่แล้วก็เปิดป้ายห้อยเพียบเลยลูกรีวิวลูกที่แล้วก็แบบ
น่ารัก
ปังเหมือนกัน
เยอะมากเลยอะ
ใครรับรีวิวนะพี่ต้นทุนประมาณสิบเอ็ดบาทพี่จ๋าขายสามสิบเก้า สามสิบห้า สามตัวร้อยคือกำไรแบบบานเบอะ กำไรแบบโอ้โหครูจะเอาเงินไปเก็บไว้ไหนแบบนี้
หุย ผ้าบางผ้านิ่มใส่สบายนะลูกค้า
เนาะผ้าดีอ่ะผ้าคือดี
อืม
เปิดมาผ้าดีคือแบบเออสะอาดอะลูกค้าค่อนข้างสะอาดเลยเปื้อนเสียน้อย
ใหม่ด้วย
ขายไงก็กำไรนะเนี่ย
สีสด
ที่มีเป็นร้อยไร่ดูดิไม่นอน
แชป
เฮ้ย
เป็นแฟชั่นเลยนะลูกค้า เนี่ยใส่แบบ
ดูดิสีดีสีสดนะลูกค้าใส่ไปทำงานใส่อยู่บ้านใส่ชิลๆคือแบบ คือดีอ่ะ
ใส่ได้ตลอด
เออขายได้ทั้งปีนะแบบนี้นะอุ้ยน้องๆแบบมุสลิมชอบนะคะเพราะว่ามีคนเขาถามอยู่ว่าอยากได้เสื้อยืดผู้หญิงแต่เป็นแขนยาว
อืม เออเออที่เป็นแขนยาวเนี่ย
เออ
เขาจะใส่ตัวเดียวไง
ใช่
ใช่
กันลมกัน
เนี่ยแชป
เราเพิ่งได้ของมานะอาจจะยังไม่ ค่อยได้เห็นเรารีวิวเท่าไหร่
ใช่ เพิ่งจะมีบริษัทเนี่ยแหละพี่ที่เขาทำมาป้ายห้อยอีกแล้วดูดิโอ้ยน่ารักต้นทุนสิบเอ็ดบาทงานสะอาดขายยังไงก็กำไรพี่จ๋า
ว่าเพิ่งมีอืม
confirm
สองพันเก้าเอง
อืม plus size S M L S M L X L อะไรอย่างเงี้ยคุณพี่
โอ้
ขายได้ทุกทุกวัยเลยดีกว่า
อืม
วัยวัยรุ่นแรกเริ่ม
น้องๆน้องๆมัธยมอย่างเงี้ยเนาะ
เออวัยรุ่นแฟชั่นเออ
เด็กมัธยมอย่างเงี้ยลูกค้า
ขายคือสบายอ่ะแอโรพาสเทลดูดิ
เนี่ย ป้ายห้อยอย่างเงี้ย โอ้ยสดใหม่แบบผ้ายังไม่ช้ำเลยนะ
เออผ้าดี นี่ยังไม่ผ่านมือมือใครหรือเปล่า
บางตัวแบบใหม่ๆเลยอ่ะลูกค้า
เออ
แต่เราก็ตีเป็นมือสองไปอยู่แล้วเนาะเพราะมันกระสอบมือสอง
ใช่จ้า โอ้ดูแขนดิ
อืมเป็นแฟชั่นไง
แขนระบายแบบเออเห็นไหมพี่ทรงเขาไม่แก่เขาไม่โบราณนะ คือพี่ๆเอาไปเนี่ยโอ้ขายสบาย ดูดิแฟชั่นแฟชั่นจ๋าๆเลย
อืม
สองพันเก้าร้อย ส่งฟรีรีวิวไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งนะคะ
อุ้ยใหม่ว่ะ
ดูดูลายดิ
อืม
ทั้งลายทั้งพื้นให้ดูทุกตัวให้ดูแบบไม่อายนะคะ กล้าเปิดกล้าโชว์เลย ทุกตัว
สองพันเก้าได้เยอะมาก
เยอะพี่เยอะจริง
บอกก่อน เดี๋ยววันอาทิตย์นี้เรามาโปรโมชั่นของกันไหมเธอ
สองร้อยกว่าตัว
ไหวไหมวันอาทิตย์
นิ่มซี่เสง
อิตาเลียน
ไอเสื้อเสื้อขาวกระทิงเราหมดแล้วใช่ไหม
หุย วันเนี้ยหมดจริงๆ
เอาขึ้นมาเลยห้าสิบลูก
เอาต้องเอาขึ้น ห้าสิบพอปะล่ะเผื่อคนนั้นเอาไม่เอาไม่รู้อ่ะนี่
เดี๋ยวฉันดูก่อน
ก็บอกไปแล้วนะว่าราคาถูก ใครที่จะออเดอร์ของออเดอร์ได้เลยนะจ๊ะลูกค้าพรุ่งนี้เราอุ้ยพรุ่งนี้เราก็ส่ง
อุ้ยน่ารัก เอาแยกออกมาหน่อยดิเธอ
เออเดี๋ยวเราถ่ายรูปไว้ด้วยดีกว่าเนาะแบบว่า
ใช่
เราจะได้ไม่ต้องรีวิวบ่อยๆเออเพราะว่าเรา
เอาแบบเฟรมเดียวอ่ะเออ เราจะได้รีวิวอย่างอื่นบ้าง
อืม เก็บรูปไว้
เอาแบบน่ารักน่ารักเดี๋ยวแยกออกมาเลย
นี่ตรงนี้ก็น่ารักเนี่ย
เอาวางทับทับกันเลยหมิวแบบเมื่อวานอ่ะ
เนี่ย
เออเดี๋ยวพี่จะถ่ายลง ตอกแตก ตุ๊กเต็กติ๊กตอก นี่ไงเฮ้ยใครขายขาดทุนนี่เอามีดมาฟันหัวเลยคุณพี่
มาวันไหนบอก
ค่อยๆค่อยๆมานะ มาไหนโทรบอกด้วยพี่
ใครอยากลองลองได้เลยนะคะน้องใหม่
ต้นทุนสิบเอ็ดบาทได้งานใหม่ขนาดนี้พี่พี่จ๋า
ใช่อันนี้เป็นน้องใหม่ไง
เออ เอช แอนด์เอ็ม
อืม
ดูดิ
บางคนไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยใช่ไหม
เอวลงเอวลอย อืมบางคน
ไม่เคยเห็นรีวิวเลยอ่ะมันเพิ่งมาใหม่นะลองกันได้ทุกคนจ้า
ไม่ผิดหวังไม่ขาดทุนิโน้ยดูแขนน้องสิ
ใช่ดูด เป็นแฟชั่นจริงๆ
กุยกายมากเลยอะ แขนแบบกุยกาย
มีเยอะ มาสั่น
เยอะจริงนะเนี่ย
อืม
ผ่านไปกี่
เยอะจริงดูดิ
ทีแล้วดูดิ
ยังไม่ครึ่งหนึ่งเลย
ผ้าไม่มันเป็นผ้าบางเธอแยกออกมาเลย
ผ้าบาง
ผ้าบางใส่สบายสบายใส่ได้ตลอดทั้งปีทั้งชาติขายวันนี้ไม่หมดพรุ่งนี้ขายต่อได้ไม่เน่าไม่บูดไม่เสียนะคะ
โปโลเนี่ย มันใหม่
สวัสดีทุกคนเลยจ้าสวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
มันใหม่ด้วยไงประเด็น
รุ่นนี้เป็นเสื้อยืดแขนยาวแฟชั่นผู้หญิงนะคะ อุ้ยสีแดงสวยจ้าแยกออกมาจ้า
เนี่ยน้องๆวัยรุ่น
ขายได้ทุกวัย
ชอบอืม
วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ได้หมดนะคะ แต่ขอเป็นงานคลาสไซส์ไซส์ไม่ใหญ่นะพี่จ๋า
ใช้สาวๆแหละสาวๆหุ่นดี
เออ
อันนี้เดี๋ยวค่อยแยกกันอย่าเพิ่ง เอาสีพื้นด้วยไง
ทวิตตี้ ทวิตตี้นี่คืออะไรลูนี่ตูนทวิต
โอ้ย
อย่าเพิ่งนะยังไม่ได้แยกเลย
ทวิต ทวิตตี้แต่ว่าปลายห้อยปะน่ะ โอ้ดูสิแยกออกมาเลยแพทโยนมาเลยโยนนู่นเลยเออ บอกเลยกำไรแน่นอนแน่ๆ เกรดนี้ผ้าดีขนาดนี้นะคะใครขายไม่กำไรก็ต้องแบบ สลังเฮจากมือสองแล้วพี่
ดูชีอินตัวนี้ดิเธอ
โอ้โหเซ็กซี่ไปป่ะ
มีแต่ตัวตัวน่ารักน่ารักนะอย่างเงี้ย
อุ้ยไอตัวนี้ไว้ด้วยดิเธอมันย้อมอ่ะมันย้อมน่ารักจังเลยอ่ะเออ
น้องก็ชอบ
ชีอินนะ
เออเอามาเลยสีอย่างเงี้ยสีเหลืองสีพัดทงพัดเทลเนาะ
อุ้ยชีอิน เออมาสีขาวก็ได้
เนี่ยเอาไปคัด
เอาให้มันแบบมีหลากหลายไง
โหจริงๆตัวหนึ่งอ่ะโอ้ยต้นทุนถูกๆเงี้ยลูกค้าจะขาย
โอ๊ยแล้วคือกูวิ่งอะไรกันขนาดนี้ลูกแม่
ขายถูกๆไปเลย เอารอบทำรอบอ่ะเนาะ อ่ะ
เออ
วางเลยเธอ
เอ พี ที ไนน์ ผ้ามันนิ่มผ้ามันยืดต้นทุนประมาณสิบเอ็ดบาทพี่พี่
ถ้าบางด้วยนะ
ผ้าบางคือได้เยอะ เยอะมากแม่ไม่แก่ไม่โบราณขายยังไงก็ได้ได้ตลอดทั้งปีทั้งชาติ อุ้ยตัวนั้นก็สวยนะแยกไว้ให้หน่อยป้ายห้อย ชอบ detail ความปักของนางดูสิสีพงสีพื้นมีหมดให้ดูทั้งกระสอบให้ดูไม่เขินไม่อาย
ทำอะไรกัน
อืม เดินผ่านจังเลยลูก
เออแต่ว่า
นี่ทุกวันนี้ลูกค้าจำได้แต่แมวนะ
ให้ ซี เอฟ แมวเลย
อืม
เออ
เปิด ซีเอฟ
อุ้ยสีเหลืองสวยว่ะ
นะ
มีมีคน ซี เอฟ ประจำ
โอ้ยแยกแยกแยกตัวนี้หน่อยให้มันคละคละคละแบบ
อุ้ยตัวนี้โคตรสวยเลยว่ะดูดิ
คอแบบ
เพชร
ปาดเนาะ
อืม
อุ้ยเซ็กซี่จังเลยค่ะ
เฮ้ย ฉันใส่ได้ปะ
ตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
ใส่แล้วผู้ชายมารุมล้อมเธอแน่เลยอ่ะ
น่ารัก
ความเซ็กซี่จัด
โอ้ยมันมี detail ตัวนี้ด้วยอ่ะ
เออ โอ้โห องเอว
อืม
ค่ะเอ
ลาย้ก็มีแต่จริงๆแบบเนี้ยแบบสีพื้นใส่แบบได้ตลอดไงใส่ได้ทุกวัน
ย มีหมด โอ้ยดูดิ เราก็ควรจะมีสีพื้นในในคลิปด้วย
สีพื้นฉันแยกไว้แล้ว
มาอีกแล้ว
นะเธอแยกไว้นะคะ โอ้โหเนี่ยดูดิ
โอ้ยที่
สีน่ารักเนาะ
ที่มีเป็นร้อยเอเคอร์
ที่มีตั้งเยอะไม่เดินนะจ๊ะบ้านแมวบ้านนี้
อืมจริง
อยากออกกล้อง
ไอ้ลุยไปไหนวะ
ๆยังจำเป็นอยู่ไหม
ก็น่ารัก
ดูสีดิ สีบางตัวก็คือละมุนนะคุณพี่ต้นทุนต่ำกำไรดี
อุ้ยอันนี้ก็น่ารัก
ดี
โอ้ เอช แอนด์ เอ็ม ขอบ
เห็นไหมน้องๆวัยรุ่นชอบคุณพี่
เอส เอ็มแบบเออ
ใครขายเด็กโอ้ดูดิป้ายห้อยอีกแล้วเธอ
เออแยกแยกไว้เธอ
แขนแบบเนี้ย เสื้อยืดแฟชั่นเนาะโอ้
อืม
น่ารัก เนี่ยป้ายห้อยแก
โอ้ยแยกออกมาแยกออกมาอุ้ยลายสวยด้วยดูเพชรดิ อลังการ
เพชรไม่หลุด
เพชรคืออลังอลังมากแม่
เพชรไม่หลุด
เออดูดิลงลายสีบางสีพื้นมีหมดในหนึ่งกระสอบนะคะ
ผ้านิ่มจัง
ใครชอบความหลากหลายไม่ซ้ำจำเจแนะนำเล่นได้พี่ไม่ผิดหวังจ้ะ
ตัวนี้แก๊ปว่ะ เอาเอาหุ่นเอาท่อนบนของผู้หญิงอะ ครึ่งหนึ่งอะเอามาให้หน่อยพี่เมฆ เอาแค่ท่อนบนเดี๋ยวจะลองใส่ ใส่ดูสวยนะใส่ออกมาทรงสวยนะ
สวยมันมันแบบยับยับเฉยๆแหละลูกค้าอุ้ยอะไรอ่ะน่ารักจังเลย
เนี่ย อืม เจอนี่บางคนอาจจะมองไม่ออกว่าเฮ้ยมันเป็นเสื้ออะไรใช่ปะ
เออแยกออกมาสิ ดูสิเออเป็นเสื้อยืดแขนยาวนะคุณพี่
ของผู้หญิงอ่ะของน้องๆวัยรุ่นวัยใสวัยผู้ใหญ่ได้หมด
ได้หมด คือง่ายขายคล่องว่าสั้น
อืมตัวนี้น่ารัก
ตัวนี้ก็น่ารักนะเธอ
อืม ลงทุนแค่สองพันเก้าลูกค้า
เออได้เสื้อสองร้อยกว่าตัว
โอ้โห
โคตรเยอะเลยจะเยอะไปไหนเยอะไปใส่
เปิดร้านได้เลยอะ
เอชแอนด์เอ็ม จ้า
โอ้เอชแอนด์เอ็มมันดีผ้ามันดี
เปิดร้านได้เต็มร้านอ่ะพี่
ทำมือน่ากลัวจัง
ลองดูสีนี้ดิ ลองดูตัวนี้ดิ
ให้พี่เมย์ใส่
แม่ลองใส่ตัวนี้หน่อย
วิอันนี้น่ารัก
สีมัดย้อมเนาะ อุ้ยน่ารักอุ้ยสองตัวติดเล
นี่ก็มาหยอมเนี่ยแฟชั่นเนี่ย
ย ดูดูจ้าโอ้ยแยกออกมาหน่อย
สวยสวย
เออ อันนั้นก็สวยนะก็สวย
อันนี้ก็สวยนะ รีดขึ้นมายิ่งสวยโอ้ตัวนี้พิงค์
เออถ้ามีเวลาว่างรีบเนาะโอ้ยบิ๊กด็อกพิงพิง
พิงค์
โอ้โห
พิงค์บิ๊กโลโก้
ดูความปาดไหล่ของน้องจ้า
ความป้ายห้อยอีกแล้ว เนี่ยปาดไหล่อย่างเงี้ยสวยนะ
โอ้ยดูดิ
น่ารักเนาะ
แขนตรงแขนต่ออ่ะ
โอ้ยอันนี้อะไร เอส ที John
สวยเนาะ งานดีอ่ะ
งานรีดเพชรก็คือเพชรยังไม่หลุดเลยอะลูกค้า
อืมวิสไปเดอร์เหรอ
เพชรยังไม่หลุดเลยนะ
โอ้ดูสีดิสีละมุนมากเลยเอามาหน่อย
พาสเทล
สีละมุนนีมากลูกค้า อืม
ใครที่เคยหาของผู้ชายอะเนาะ
เจนเพลงดับ
ตอนนั้นนะเปิดของผู้ชายก็ถามไม่มีของผู้หญิงเหรอ
ของผู้หญิงของผู้หญิง
เนี่ย เราก็เสาะมา
จัดให้ละจ้า
เสาะหามาจนได้ พี่เมฆเอามาแค่ครึ่งตัวนั่นแหละ ไม่ต้องเอาตัวอื่นมา
เอาละแขนนะ
เออ แขนน่ะเอาแขนใส่ให้หน่อย แขนใส่ได้ไหม เออเอาแขนใส่อะ แขนใส่เออ
ไอหมิวมันอยู่บ้านมันซักเสื้อผ้าแน่เลยกูดูจากการพับผ้าแหละ เมียใช้ซักผ้าไหมเนี่ย
ทาสเมีย ทาสเมียป่ะวะ
เออน่าอยู่แก๊งเดียวกับไอ้เบนซ์วะ
เนี่ย
โอ
เนี่ยสวย้เนาะ
ไม่มีใครได้อะไรสักคนเลยจริงๆ
อะไรบอกอยู่บ้านผมก็ เหมือนกันพี่
ผมก็ทำเหมือนกันนะ
ไหว้เอออะไรไหว้เมีย ดูดิเฮ้ยนี่ก็น่ารัก
น่ารักสิเธอ
ดูดิแบบแฟชั่นจริงเนาะ
ไม่ซ้ำไม่จำเจเลยนะแจ๊ อุ้ยดูดิน่ารักมากอ่ะพี่ อยากให้เห็นของจริงนะพี่
สเก็ตเชอร์ สเก็ตเชอร์
อืม Skechers ก็มี
อุ้ยดูดอกดิ ดูความดอกพี่ดูความปลายแขนกลุยกลายมาก
พยายาม
เออ
รีวิวแบบ เร็วๆแล้วนะเนี่ยมันเยอะจริงๆอ่ะ
เออรีบเลยรีบเลย
มันเยอะมาก
ยังไม่ครึ่งเลยนะเธอยังแบบ
อืม
เพิ่งจะลงครึ่ง
อุ้ย
เออ
คือเยอะจริงๆอ่ะ
เยอะจนเหนื่อย เหนื่อยคือแบบ
<laughs> รีวิวแบบหันไปเอายังอยู่อีกเหรอ
ยังเหรอ
ยังเหรอเออหันไปเธอยังเหรอ
เออ ด้วยความมันได้เยอะไง
ไป
น่ากลัวจังเลยวะเจ๊
แขนมาจากไกลเลย
เดี๋ยวมือมาอย่างนั้น
คือเจ๊น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ใส่ถูกด้านปะเนี่ย โอ้โหพี่เมฆ
เดี๋ยวให้ค่อยให้ลูกค้าดูตอนจบ
สวยอยู่นะ
จะให้เห็นแบบทรงไงว่าแบบ
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ นี่คุณพี่
เออมันเป็นเสื้อยืดของผู้หญิง
จะเห็นประมาณนี้นะจ๊ะ เห็นไหมใส่มาแล้วก็สวยอยู่เด้อ
เนี่ย เออ ตัวสวยๆเยอะเลย
เนี่ยกำลังคัดเลือก
อืม เอาตัว เอามาใส่เพิ่มหน่อย
อุ้ยชอบอ่ะชอบความดอก แต่ไม่มีอะไรดอกไปกับฉันแล้วแหละจริงๆ
แต่ก็ ว่าตัวเองทำไม
ฉันรู้ฉันรู้
เราต้องชมตัวเองสิ
ถ้าถ้าใจเราดอกเสื้อก็ไม่จำเป็นต้องดอกพี่
เสื้อลายดอก
โอ้ไม่ใช่
เอ๊ะเอ๊ะ
เนี่ยแกบ แบรนด์ก็มี
แก๊ป จริงๆผ้าสะอาดมีชัยไปกว่าครึ่งขายยังไงก็ได้กำไรแต่ต้องเป็นคนที่กลุ่มขายกลุ่มคละไซส์ขายไม่ใหญ่มากนะคะ
ไซส์ปกติไซส์เล็ก
คุณพี่เล่นได้ โอ้ยตัวนี้ก็น่ารักเธอยากไหมหน่อย ดูคอดิ
มันเป็นแฟชั่นอ่ะแบบมันหลากหลายอ่ะ
เออ
มันมีทั้งธรรมดามันมีทั้งแบบน่ารัก
มีทุกอย่างทุกสไตล์เลยจ้ะ
โอ้โหตัวนี้
โอ้โหดูความป้ายดิ
ยังไม่ได้ใส่นะเนี่ย เนี่ย
นี่ดูความป้ายแยกออกมาเลย
โอ้โห เป็นพวง
สีดำไม่เอาพี่แม่
บางคนอาจจะเคยเห็นแบบเฮ้ย
อันนี้ก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอา
แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่อันนั้นเอออันนั้นแหละ
ที่อื่น เวลาเห็นเขาขายกันไงแล้วมาถามหาเนาะ
เออมีหรือเปล่ามีหรือเปล่าจัดไปเด้อ
อืม จัดให้แล้วเนี่ยหาให้แล้ว อุ้ยมิกกี้เมาส์
โอ้ยน่ารักเอาออกมาเลย
มิกกี้เมาส์
พี่มิกกี้
อุ้ยนี่อะไรเนี่ย
อุ้ยอะไรอะเธอการ์ตูนอีกแล้ว
น่ารักจัง
เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ต้องวางเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกค้าแคป
ผ้านิ่มมากเลยอ่ะ โอ้ดิ
อุ้ยป้ายห้อยหลายตัวมากอะดูดิ
เออ แชปอีกแล้ว
ผ้าดีผ้านิ่มมากอะพี่
แชป
โอ้แชปตัวนี้ก็สวยแพงนะแชปอะ
เออ
ผ้าดีนะคะผ้ามือสองเมืองนอกเนี่ยพี่เขาจะแบบ ใช้วัตถุดิบผลิตค่อนข้างดี
ลองใส่ไปดู ผ้าเขาแบบ
เพราะฉะนั้นอืม
ทนเหนียวทน
ใช่เพราะฉะนั้นเวลาเราแบบซักอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบไม่ย้วย
ใส่ได้นาน อืม
ไม่เหมือนผ้าเย็บโหลนะคะแต่เราก็ไม่ได้ว่าผ้าเย็บโหลไม่ดีนะพี่เราหมายถึงว่าคุณภาพเนื้อผ้ามันจะต่างกัน
ใช่ จับไปแล้วรู้เลยว่าผ้ามันเหนียวมันทน
ใช่ วัตถุดิบในการผลิตอ่ะพี่
เนี่ย แชปอีกแล้วอ่ะ
เห็นไหมแชปเอาเอาแยกออกมาหน่อยสวยอยู่นะชมพู
อืม เนี่ยป้ายห้อยตั้งหลายตัวนะคะ
มิวเดี๋ยวเอานี้ไว้ข้างบนหน่อย
มันยังไม่ได้ใส่เลยพี่บางตัวแต่ขอคนไซส์เล็กขอคนขายคนไซส์เล็ก
มิกกี้เมาส์อ่ะ เออ เออเออ แยกออกมาก่อนโอเคโอเค
เออเนี่ยมันก็สวย เนี่ยอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นนะพี่
แขนสามส่วน
ใครที่เห็นคลิปนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วลูกค้าเพราะช่วงนี้มันปิดกั้นเยอะมาก บางคนก็จะไม่ค่อยเห็นงานใหม่ๆที่เรารีวิวกันนะคะเพราะฉะนั้นใครเห็นแล้วสั่งเลยจ้ะ
เนี่ย มันลดการมองเห็นด้วย
ใช
เสื้อนี้เบสบ่อลปะ
มันก็จะลดอีกแล้วเออใช่เป็นเสื้อเหมือนพวก
โอ้โห
มันจะลดการมองเห็นอีกแล้ว Facebook
ดูดิ ไนกี้เธอ อโยนออกมาเลยจ้าไนกี้
ตัว
โอ้โหยังอยู่เท่าเดิม
ทำยังไงถึงจะไม่ลดการมองเห็นหรือปะลูกค้าต้องกดไลค์บ่อยๆ
กดแชร์กดไลค์
กดไลค์กดแชร์กดจุดกดติ๊กเกอร์อะไรก็ได้คือบ่อยๆทุกวันเป็นประจำนะคะ
นี่
แล้วเวลาเราไลฟ์สดหรือว่าเราแบบโพสต์อะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็จะเห็นก่อนเลย
ดูดิ น่ารักอ่ะ
อืม
ข้างหลังมีกระดุมอย่างนี้ด้วย
ดีเนาะดูดิ detail ไม่ซ้ำไม่จำเจลูกค้ามีสีพื้นบ้างมีลายบ้างคะปะปนกันไปนะคะ ทำให้เราขายง่ายเพราะบางคนชอบลายบางคนไม่ชอบลายที่หนึ่งกระสอบมีทุกสไตล์เลย
ป้ายอีกแล้วเนี่ย
โอ้ยดูดิน่ารักอ่ะ
เยอะมากจริง โอ้ยเยอะจริง นี่อย่างเงี้ยน่ารักอ่ะแบบลายอย่างเงี้ยเออ
แยกเลยแยกเลย
น้องๆวัยรุ่นชอบมากเลยนะพี่เออ
หนอเด็กวัยรุ่นเด็กสาวอะไรอย่างเงี้ยพี่น่าจะชอบ
ขายสามเก้าสามตัวร้อยหรอหรือว่าไง
เก็บเงินไม่อยู่เลยนะสามเก้าสามตัวร้อยเนี่ยกำไรยี่สิบบาทยี่สิบกว่าบาทด้วยนะต่อตัว
เออใช่ไหมต้นทุนเท่าไหร่นะ
ไหนเธอจับดิฉันให้ลูกค้าดู
อืม ฮะ
จับน้องขึ้นมา
ต้นทุนต่ำกำไรงาม
อ่าเนี่ยพี่พอใส่หุ่นเห็นป้ามันก็จะแบบ เนี่ยเห็นไหมมันจะเห็นเป็นทรงซั่วทรงความสวยความงามอะไรอย่างเงี้ยเอ
เนี่ย เป็นแฟชั่นแขนยาวนะคะ
อ เจนสคริปแอดหน่อยค่ะ
อ่ะ อุ้ย อุ้ยจิ๋ว น้องจิ๋ว
โอ้ยน้องสีชมพูน่ารักมากเลย
น้องใสประมาณน้องหุ่นเราเนี่ย
เออ
ใส่ใส่แบบนี้มั่ง
เนี่ยสีบางตัวก็แบบสีละมุนละมุนเนาะ
เนี่ยแขนอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะพี่แม่ใส่ตัวนี้แหละ โอ้ย
โอ้ยตัวที่อะไรถือสวยมากเลย
เนี่ย
โอ้ยตัวนี้ก็สวยดูป้ายห้อยสิน่ารักแฟชั่นจังเลย
บางตัวก็เป็นแบบ แฟชั่นอืม
อุ้ยตัวนี้ก็สวยเธอแยกออกมาหน่อยสิน้องเหมียว
อืม
อย่านะเว้ยกลัวแกมากเลยถูกปะ
ผ้านิ่มผ้าแบบโอ๊ย พี่แม่ใส่ตัวนี้ให้หน่อย แขนต่ออย่างนี้ก็มีนะแขนต่อก็แบบออกแนวเท่ๆ
เลิศหัว เออ
Christmas vacation
เออแยกออกมาเลยนี่เห็นไหม แขนต้งแขนต้อก็มา
อืม
ทุกคน อย่าลืมเข้าไปติดตามวิตัวนี้ก็ได้เธอแยกออกมาหน่อย อย่าลืมเข้าไปติดตามใน TikTok นะคะวันที่จะพยายามทำคลิปแล้วก็ลงแต่ว่าเป็นมือใหม่หัดเล่นนะจะแบบทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะบางทีอะ
ติ๊กตัก
ตอกแตก TikTok
ตัวนี้น่ารัก
อุ๊ย
ตัวนี้น่ารักมากเลย
อุ้ยน่ารักตัวนี้แยกออกมาเลยจ้า เนี่ยคือไลฟ์ไปดูไปคือกำไรแน่นอนอ่ะคุณพี่
น่ารักเดี๋ยวอ๋อ
อุ้ยโพนี่โพนี่หรือเปล่าแยกออกมาหน่อยจ้าสีแล้วมันนีมาก นี่นะคะ TikTok ของเราโกดังผ้าสายสองนะจ๊ะ
ชื่อเดียวกัน
ชื่อเดียวกันเลยเออใช่
ชื่อเดียวกับ Facebook ชื่อเดียวกับเพจ ชื่อเดียวกับ YouTube
เออ YouTube ก็อย่างนี้แหละคุณพี่
บางคนเขาก็ไปนั่งดูคลิปใน YouTube นะ
ใช่อุ้ย YouTube ฉันก็คน
โอ้ยแก๊ปแก๊ปสวยมากเลยตอนนี้
พอเยอะแล้วนะแกปก็หลายตัวแล้วนะเธอ
อืม
ไม่มีแชมเปี้ยนเลย
อืม เนี่ยป้ายห้อยอ่ะโอ้ย
คือดีนะคือแบบคืองานดีนะพี่บอกเลยโอ้ย
โอ้ยดูตัวนี้ดิเสือจ้า
แม่เสือสาวจ้ะ
ได้ไหม เนี่ยเธอดู
อ่าพันให้ลูกค้าดู
ลูกค้าอันนี้คือมันก็ยังไม่ค่อยเรียบนะ
เห็นไหม
เนี่ยบางตัวมันเป็นเงี้ย
ลูกค้าต้นทุนสิบเอ็ดบาทขายสามเก้าสามตัวร้อยไปเลย
บางตัวแขนมันเป็น
เชื่อยังไงก็รวยคุณพี่
แขนสามส่วน
ช่วงนี้นะต้องขายอะไรถูกๆแล้วคุณภาพดีไม่ใช่ถูกอย่างเดียวแล้วก็ไม่สวยก็ไม่ได้นะพี่จ๋าเนี่ยเห็นไหม
ตัวนี้ก็สวย
ใครเพราะฉะนั้นน่ะอยู่อยู่ที่ขา
ป้ายอ่ะ
เพราะฉะนั้นนะคุณพี่ใครสนใจนะคะ
เอาไปเลยแล้วกัน
capture หน้าจอมาเลยแม่ อ่า สองพันเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะราคาน่ารักน่ารัก
สวย
เออแคปมาเลยจ้าแคปเลยจ้า